สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางเช่นเคยสำหรับราคากลางของยางพาราประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 วันนี้มาช้าขออภัยด้วยนะคะ และก็ไม่ได้เปรียบเทียบราคาจากเมื่อวานด้วย มาดูราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% นะคะ ราคากลางวันนี้อยู่ที่ 68 บาท 25 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะสำหรับน้ำยางสดวันนี้ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลาง 72 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน ราคากลาง 76 บาท 11 สตางค์ต่อกิโลกรัม และสุดท้ายยางก้อนถ้วย DRC 100% ค่ะ ราคากลาง 53 บาท 51 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือประกาศราคากลางเปิดตลาดประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 ของยาง 4 ชนิดวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ